สวัสดีครับ ผมธนกฤษจังคพานิชจาก Abiz Machine Vision วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง Polarization ในระบบ Machine Vision ผมได้เนื้อหามาจากเว็บไซต์ vision system design dot com ปัญหาในการใช้งาน Machine Vision ที่เราพบเจอกันบ่อยๆ ก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับแสงสะท้อนที่เกินความจำเป็น จากในรูปทางขวามือนะเราเห็นว่ามีแสงสะท้อนที่เกินความจำเป็นทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวหนังสือที่อยู่บนฝาของชิ้นงานได้ แสงสะท้อนที่เกินความจำเป็นนั้นเกิดมาจากอะไร เรามาดูลักษณะของแสงก่อน ปกติแสงเวลาแสงเดินทางจะเดินทางเป็นเส้นตรง แต่แกนของแสงจะมีออกมาทั้งทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็น x y z จริงๆแล้วแสงสามารถเดินทางได้ สามร้อยหกสิบ องศา รอบแนวแกนของแสง โดยปกติไม่ว่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์ แสงที่เกิดจาก แอล อี ดี หรือว่าแสงที่เป็นแสงมาจากแหล่งกำเนิดใดๆก็ตาม มันจะไม่เป็น polarize ก็คือจะเดินทางเป็นลักษณะ สามร้อยหกสิบ องศารอบแนวแกน รอบแนวทิศทางการเดินของแสง เวลาแสงตกกระทบที่ชิ้นงาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีแสงสะท้อนขึ้นมา เสร็จแล้วมันจะมีแสงที่ที่เรียกว่า specular reflection ซึ่งเป็นแสงที่มีมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนของแหล่งกำเนิดพอดี โดยมากแสงตัวนี้จะทำให้เกิดแสงสะท้อนที่เกินความจำเป็น ในกรณีที่เราตรวจสอบชิ้นงานที่มีความมันวาวสูง หรือว่าเป็น shiny surface ยกตัวอย่างเช่นชิ้นงานโลหะ ชิ้นงานที่เป็นพวกถุงพลาสติกนะชิ้นงานที่เป็นฟลอยด์อลูมิเนียมต่างๆ แล้วการทำ polarize คืออะไร เทคนิคการทำให้แสงที่เป็น unpolarized คือแสงที่มีมามาหลายแกน มาหลายทิศทาง ให้เหลือทิศทางเดียว หลักการที่เราใช้กันก็คือเราใส่ตัว polarizer เข้าไป ซึ่ง polarizer ที่เราใส่ไป ก็จะต้องเลือกว่าจะต้องเป็นแกนอะไร เราต้องการให้เหลือแค่แกนเดียว เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราใส่ polarizer ที่เป็นแนวแกนตั้ง พอกรองเสร็จแสงที่ออกมาก็จะเป็นแนวแกนตั้ง เราใส่ที่เป็นแกนนอน แสงที่ออกมาผ่านจาก polarizer ก็จะเป็นแนวแกนนอน เหมือนอย่างตัวอย่างในวิดีโอนี้ เราจะเห็นว่าแสงที่ก่อนจะผ่านตัว polarization filter ซึ่งตัวนี้เป็นลักษณะแกนแนวแกนตั้ง ก็จะมาหลายทิศทาง x y z นะว่าง่ายคือ สามร้อยหกสิบ องศารอบแนวทิศทางการเดินของแสง พอผ่านตัว polarize filter ในแนวแกนตั้งก็จะเหลือแค่แกนเดียว ในระบบ Machine Vision การที่จะแก้ปัญหาแสงสะท้อนที่เกินความจำเป็นนะด้วยเทคนิคของตัว Polarizing Station เนี่ย หลักการที่เราทำก็คือ เราจะใช้ตัว polarizing film ติดอยู่ที่ตัว light source ก่อนนะจากนั้นก็คือจะมีตัว polarizing filter อีกตัวหนึ่งนะมาบล็อกที่เลนส์เพราะฉะนั้นต้องใช้ สอง ตัวนะก็คือมีตัวทำให้แสงเป็น polarize มาก่อนนะจากนั้นเราก็จะมีตัว filter เลือกแนวแกนของแสงที่จะเข้ากล้องอีกทีหนึ่งนะครับลักษณะของตัว polarizing filter นะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวอะแดปเตอร์ที่ใส่ไว้หน้าเลนส์เสร็จแล้วเราสามารถหมุนเลือกแกนได้ ว่าเราจะเลือกแนวแกนไหนที่จะให้เข้ากล้อง ซึ่งแนวแกนแต่ละแกนที่เลือกจะมีผลกับภาพที่จะปรากฏในกล้อง อันนี้เป็นคำอธิบายหลักการทำงานแบบง่ายๆว่า polarizer filter นะครับกับตัวที่เป็นตัว polarize filter ที่ติดอยู่ตรงเลนส์ทำหน้าที่ยังไง จากแสงที่ส่องออกมาเป็นแสงที่เป็น unpolarized เวลาผ่านตัว polarizing film ตัวนี้นะซึ่งเรากำหนดให้เป็นทิศทางในแนวหนึ่งสักหนึ่งแกนนะจากนั้นเขาก็จะวิ่งมาเรื่อยๆ พอตกกระทบกับชิ้นงานเป็นชิ้นงานที่มีความมันวาวนะส่วนที่มีความมันวาวคือเป็นส่วนสีเทาๆนี้นะ shiny surface หรือ specular surface ทิศทางของแสงเวลาตกกระทบ ชิ้นงานที่มีความมันวาวหรือ specular surface มันก็จะสะท้อนขึ้นไปตรงๆในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือเป็นลักษณะนี้ เราถือว่าทิศทางของตัวนี้ กับทิศทางของตัวนี้ จะเป็นทิศทางเดียวกันนะส่วนชิ้นงานจริงๆที่เราต้องดูคือตัวนี้นะซึ่งเป็นชิ้นงานที่มีความมันวาวต่ำหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น diffuse material นะแสงก็จะถูกทำให้เกิดเป็นหลาย ๆ ทิศทางอีกทีหนึ่งก็คือแสงที่ผ่าน polarize มาจะมีแกนเดียว พอตกกระทบชิ้นงานที่มีความมันวาว ก็จะสะท้อนแกนเดิมนั้นไป ส่วนที่ตกกระทบส่วนที่ไม่มีความมันวาว ก็จะสะท้อนกลับไปหลายแกน พอมาผ่านตัวที่หน้าเลนส์นะตัวหน้าเลนส์เราก็ต้องเลือกว่าเราจะไม่เอาแกนไหนนะตัวที่มีปัญหาคือส่วนนี้ส่วนที่เป็นแสงเกินอันนี้นะครับเป็น specular lighting ที่สะท้อนกลับไป เราก็ต้องบล็อกแสงตัวนี้ วิธีการที่เราบล็อกแสงตัวนี้คือเราก็ใช้ตัวฟิลเตอร์ในแนวแกนตั้งมาบล็อกนะเราก็จะอนุญาตเฉพาะแนวแกนตั้งเข้าไป ตัวแนวแกนนอนนี้ก็จะไม่เข้านะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราสามารถจัดการแสงที่สะท้อนส่วนเกินได้นะนี่ก็เป็นลักษณะการติดตั้งในหน้างานจริงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมี light source นะครับ แล้วก็จะมีตัว polarize นะ polarizer ตัวนี้นะอยู่ที่หน้าเลนส์ของกล้องอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานในภาคอุตสาหกรรมจริง คือการใช้แสงส่องไปที่ตัวชิ้นงานที่เป็นทรงกลม ซึ่งส่วนที่ตั้งฉากกับตัว light source พอดีก็จะมีแสงส่วนเกินมา อันนี้เรียกว่าเป็น specular light นะซึ่งเราจะต้องจัดการนะแสงนี้ออกไป เราก็ใส่ฟิลเตอร์นะแสงส่วนนี้ก็จะไม่ปรากฏขึ้น ลักษณะของเม็ดยานะส่วนที่นะเรียบนะแล้วสูงที่สุดนะของตัวเม็ดยาก็จะสะท้อนแสงเข้ากล้องพอดีนะครับ เราก็ต้องนะกำจัดตัวนี้ออกไปโดยการใส่ตัว polarizing filter นะก็จะได้ภาพตามด้านล่าง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้แสงมีหลายทิศทางนะตัวทิศทางที่ทำให้เกิดเงาที่เราไม่ต้องการก็คือทิศทางนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ฟิลเตอร์เพื่อจะบล็อกทิศทางนี้ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพทางขวามือ อันนี้เป็นภาพจากการประยุกต์ใช้งานจริงในภาคอุตสาหกรรม ที่เรานำระบบเทคนิคของตัว polarizing filter เข้าไปใช้ เราจะเห็นว่าสามารถใช้ได้กับหลากหลายอุตสาหกรรม หน้าตาของตัว polarizer film กับตัว polarizing filter จะเป็นแบบนี้นะจะเห็นว่าตัวที่เป็นลักษณะติดหน้าเลนส์เนี่ยนะจะมีส่วนที่ล็อกนะครับส่วนล็อกนี้คือทำไมต้องมีส่วนล็อกไว้นะเพราะว่าเราต้องการหมุนเพื่อเลือกองศา หรือเลือกแกนของแสงที่เราต้องการจะบล็อก หรือต้องการให้ผ่านเข้าไปในกล้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตำแหน่งได้แล้วเราก็ต้องล็อกตัวนี้ไว้ อันนี้เป็นลักษณะของมุมแสงที่ต่างกันนะเราใส่ฟิลเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่เราเลือกองศาหรือมุมแสงที่ต่างกันนะเพื่อให้แสงเข้ากล้อง ภาพที่ได้ก็จะต่างกัน ลักษณะนี้เราใช้แสงเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด ยกเว้นองศาของตัว polarizing filter นะที่ต่างกันนะครับ โดยต่างกัน สี่ องศา ความหมายคือ ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะภาพที่ได้ก็จะต่างกัน จากลักษณะของตัว polarization หรือวิธีการทำ polarize ที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งของการทำ polarizing ก็คือถ้ามุมของตัวเลนส์ที่เราติดอยู่ที่หน้ากล้อง มีองศาที่เปลี่ยนไป จะทำให้ภาพเปลี่ยนไป ผู้ผลิตกล้องได้พัฒนาตัวฟิลเตอร์เป็น polarizer แบบดิจิตอลใส่เข้าไปที่ตัวของตัวเซนเซอร์เลย โดยการเพิ่มลักษณะของตัว polarizer ไว้อยู่ระหว่างเลนส์กับโฟโตไดโอดที่อยู่ในเซนเซอร์ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะเลือกองศาของตัวฟิลเตอร์ อาจจะเป็น เก้าสิบ สี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือ ศูนย์ องศา ได้ด้วยซอฟต์แวร์ทำให้ลดปัญหาเรื่องของการปรับด้วยระบบ manual การตรวจสอบก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้น ลดการใช้ชิ้นส่วนที่เป็นตัว polarizing lens ที่ติดอยู่ที่หน้าเลนส์ อันนี้เป็นภาพที่ได้จากการใช้กล้องที่มี ตัวเซ็นเซอร์พิเศษที่ใส่ตัว polarizer เข้าไปในตัวเซ็นเซอร์เลย นะเราเห็นว่าถ้าเราฟิลเตอร์ในทิศทางที่ต่างกันนะฮะแนวแกนตั้ง นะในแนวทะแยงนะครับ และในลักษณะของแนวนอน ภาพที่ได้ก็จะต่างกัน ตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานของกล้อง Polarize ก็จะคล้ายๆกับการใช้ Polarize แบบที่เป็น Mechanic นะครับ ก็จะสามารถช่วยลดแสงสะท้อน นะได้หลากหลายแอปพลิเคชัน เพิ่มเติมก็คือ ตัว light ที่อยู่ในกล้องสามารถที่ตรวจสอบแรงกด ของ ชิ้นส่วนพลาสติกได้ เราสามารถดูลักษณะของการแรงกดหรือแรงเครียดที่อยู่บนผิวพลาสติกได้ ในงาน packaging ซึ่งเราใช้หลากหลาย เราก็จะสามารถตัดแสงสะท้อนออกไปได้หมดเลย เช่นเดียวกับระบบพื้นฐาน กล่าวโดยสรุปก็คือ ถ้าเราต้องการที่จะ ลดปัญหาที่เกี่ยวกับแสงสะท้อนที่เกินความจำเป็น จากผิวชิ้นงานที่มีความมันวาวสูง เราสามารถใช้เทคนิคของ polarization ได้ โดยมีให้เลือกอยู่ สอง แบบก็คือ แบบที่เป็นลักษณะของการใช้ ตัวฟิลเตอร์นะไปติดที่หน้าเลนส์ นะตัวฟิลเตอร์ไปติดที่หน้าเลนส์ นะหรือว่าเราต้องใช้ตัวกล้องที่มีตัวฟิลเตอร์อยู่ในตัวเซนเซอร์เลย polarizing filter อยู่ในตัวเซนเซอร์ แต่ส่วนที่สำคัญก็คือการเลือก light source การทำให้ light source เป็น แสงที่เป็น polarize ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีการแบบไหน วิธีการเลือก light source ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ vision system dot com เว็บไซต์ mid opt dot com และเว็บไซต์ baumer dot com ผมหวังว่า ข้อมูลเกี่ยวกับ Polarization คงมีประโยชน์กับทุกท่าน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ